ปล่อยไปไกลๆ ปล่อยไกลๆ ปล่อยไกลๆปล่อยไกลๆปล่อยไกลๆ ปล่อยไกลๆขวามือบ้าง หมดหรือยัง ที่ตามไปนิน
หน้าข้างหลังด้วยนาค นาคขอข้างหลังด้วยข้างหลังเนี้ยข้างหลังเหรียญหนึ่งนาค ข้างหลังเนี่ยเหรียญหนึ่ง ไปทางอาจารย์โต้งข้างหลังเนี่ย ข้างหลังนู่นอาจารย์โต้ง ข้างหลัง อันนี้เนี่ย
หลังๆนะหลังๆ